พี่น้องโอ้โหอ่ะมื้อนี้จัดให้สายสุขภาพครับใบมะยมนี่ครับแล้วก็ใบมะละกอครับ อืมปลาร้าตอน Hello everyone everywhere สวัสดีครับลุงวันครับจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวอ่ะพี่น้องไป ไปมื้อนี้โอ้ ฝนฟ้าบ่ค่อยเป็นใจไปเลยครับ นี่ครับบรรยากาศงามๆฝนลิ่นปล่อยๆครับ นี่ฝนตกปล่อยๆกับบรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนา ท้องนาใต้ตีนเขาอ่ะมื้อนี้จัดให้สายสุขภาพครับ เมนูเพื่อสุขภาพเป็นเมียงครับ แต่เมียงข่าใส่ตอนปลาร้านี่อืม ใส่ตอนปลาร้านัวๆครับ หรือว่าทางบ้านลุงอ้วนเพิ่นเอิญเดี๋ยวนี้เป็นสินค้าเป็นเมนูประจำจังหวัดแล้วนะครับเมี่ยงคำลำพูครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูอ่ะผู้ใดมาหนองบัวลำพูไปได้ครับ ร้านพี่ใหม่ครับ ร้านพี่ใหม่หนองบัวลำพูนะครับอยู่ข้างอยู่ข้างหนองนเรศวรครับแล้วก็อยู่บ้านลำพูครับอ่ะสี่แยกไฟแดง อ่ะ ก็นี่ครับที่เด็ดเลยครับพี่น้องโอ้ ลูกเดือครับนี่มะเดื่อโอ้โหเป็นพวงเลยเอามากินกับเมียงครับ เฮ้ยพี่น้องโอ้โห โอ้ อ่ะพี่น้องผู้ใดเคยเห็นกับคอมเมนต์บอกนี้เลยครับ ว่ามะเดื่อเนี่ยมันกินกับหยังจังสิแซ่บอ่ะแล้วก็ผักเคียงครับ ผักเคียงเอามาห่อ นะผักเคียงห่อใบชะพูอ่ะลุงขออนุญาตจุ่มๆไว้แถวนี้แหละ ใบมะยมนี่ครับใบมะยมอ่ะใบมะยม ใบชะพูอ่ะขอว่างหน่อยด้วยพี่น้อง แล้วก็ใบมะละกอครับ นี่ใบมะละกอ อ่า เอามาให้หลากหลายครับเมนูเพื่อสุขภาพแซ่บๆเบอร์นี่ มามาพี่น้องมา คำแล้ว <laughs> เดี๋ยวลูกมะเดื่อครับ ลูกมะเดื่อ เอากัด โอ้เสียงกรอบ เดี๋ยวมะเดื่อข้างในเป็นอย่างนี้ครับ มะเดื่อคุยเลย อืม อืม เมี่ยงข่า <coughs> อืม อืม ใบมะยม ให้พี่ให้น้องดูหน่อยครับลูกมะเดื่อ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ครับ มะเดื่อนี้ เอาไว้คุยกับแก้วบองคักนะครับ นี่ครับ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ ระวังแมลงเลยครับถ้าลูกแกอาจจะมีพวกแมลงพวกมด คุยได้ครับ สูตรตำข่านี่ก็ตำธรรมดาครับ อืม อืม ตัวจัด ห่อเลยครับ อืม อืม นี่ใบมะละกอครับ ใบมะละกอห่อเลย ตำเมี่ยง จะเริ่มปลาร้าตอนนะพี่น้อง อืมปลาร้าตอน อืม ฉีกปลา ปลาเป็นตัวเลย กล้วยตานี่ครับ อืม ฝาดฝาด อืม อืม เพราะว่า กินเมือง อืม กินเมียง อย่าฝืดข้องนะพี่น้อง เป็นเมนูกินเล่น อืม ใบมะยม อืม อ่อนซ่อนธรรมเดืออืม สุดเท่านั้น มาพี่น้องมา มะเดื่อจะมีความ ความฝาดฝาดนะครับ แล้วก็ใบมะยม ใบมะยมออกมันๆฝาดฝาด ครับพูดอะรู้ๆกันอยู่นะครับแล้วใบมะละกอ ใบมะละกอก็เอาใบอ่อนมากจะขมนะครับพี่น้อง จริงๆมันจะมีใบ อ่าใบขนุน เป็นน้ำมะเขือเมี่ยงครับ อืมปวดมากพี่น้อง อืมต้นน้อยพวก อืม ผมอ่ะ จังน้อยอ่ะ ขอตัวพี่น้อง ฝนมาแห้ง อืม ใบมะยมมีออกฝาดๆลงมาพี่น้อง ใบชะพูห่อ ห่อไป ใช้ตอนปลา อืม อืม มา ลุงอ้วนมัก มะเดื่อ ข้ามพี่น้อง สงสัยจะไม่จบแล้ว อย่างข้างต่ำใช่ มะขามเปียก ขามสุกกับพี่น้อง อืม อืม เฮ็ดงานแข่งกับฟ้าฝนมึง ครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ สำหรับเมนู ตำเมี่ยงข่าครับ ตำเมี่ยงข่า กับไปใบไม้ <laughs> ตำเมี่ยงข่าครับเมนูเพื่อสุขภาพครับมื้อนี้จานให้พี่ให้น้องนะครับมีกล้วยตานีมีใบมะยม นะครับใบชะพู ใบมะละกอครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับหายากมากนะครับก็คือลูกมะเดื่อครับนี่มะเดื่อ เอาแซ่บๆเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะมื้อนี้กินไม่ได้หลายครับเพราะว่าฝนตกฝนไล่แล้ว <laughs> คุ้มหัวไปกินไปพูดนะหมอกงามๆครับกับบรรยากาศดีๆอ่ะถือว่าเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องนะครับแล้วก็เมนูหาดูยากครับเมี่ยงข่านะครับหาดูยากมองไหนครับก็คือมะเดื่อนะครับเป็นผลไม้ที่หายากนะครับมะเดื่อจะมีเป็นบางพื้นที่ แล้วก็เขาจะออกปีละครั้งนี่แหละครับอ่ะลุงอ้วนเอามากินกับเมี่ยงข่า ใส่ตอนปลานัวๆนี่ แซ่บแห้งครับเป็นบรรยากาศง่ายๆแต่ว่ากับฟ้าฝนว่าเป็นใจจักน้อยครับมืดๆค่ำๆสะดวกสะดวกสิครับแต่ว่าบรรยากาศงามดีพี่น้องคุณ ภูเขา ข้างหลังลุงอ้วนมีหมอกครับฝนกำลังตก ลุงอ้วนกับขอหัวกินไปน้ำ <laughs> ฝนตกขี้ข้านง่ายครับเพราะว่ามันสัมภาระหลายอ่ะทำงานแข่งกับเวลาสำหรับวันนี้ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงอ้วนด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ปูนปูน